สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Eluforex ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาคุยกันต่อนะครับในเรื่องของคำศัพท์พื้นฐานในตลาด Forex นะครับที่ต้องรู้นะครับก่อนที่จะเทรด Forex โดย ขอเสนอคำนี้ครับ Leverage นะครับ Leverage คืออะไรครับLeverage เนี่ยหากแปลเป็น คำไทยนะครับ ก็คือแปลว่าการงัดนะครับ หรือว่าตัวคานที่ใช้งัดนะครับ ดูจาก รูปประกอบเลยก็ได้นะครับ รูปนี้ก็ได้ คานงัดเนี่ยคือมีคุณสมบัตินะครับชัดๆเลยก็คือการทุ่นแรงนะครับ การทุ่นแรงของเรา แล้วในตลาด Forex เนี่ยการทุ่นแรงเนี่ยอาจจะหมายถึงการที่เราทุ่นเงินทุนของเรานะครับ เราใช้เงินทุนน้อยๆเนี่ยแต่เราใช้ leverage ในการทุ่น เปรียบเสมือนคานนะครับ เราทุ่นแรง ก็คือเราใช้เงินแค่นิดเดียว แต่เราไปซื้อขายในปริมาณที่มาก ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามา มองให้ชัดๆกว่านี้นะครับ ก็คือหากเรามีเงินน้อยๆ อย่างเช่น เรามีเงินอยู่100 เหรียญเนาะ เราใช้ leverage เนี่ยก็เปรียบเสมือนมี คานตัวหนึ่งใช่ไหมครับ อย่างเช่นอย่างนี้ ตุ๊บ นี่ นี่เป็นคานเนาะ เรามีเงินแค่100เนาะ แต่เราอยากจะซื้อขายเนี่ย10,000 เหรียญเลย อย่างนี้ หากเราใช้คุณสมบัติของคานเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยตัว 10,000เนี่ยคือเปรียบเทียบคือมันค่อนข้างหนักใช่ไหมครับ100เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนกับ หินเนี่ยที่มีน้ำหนักน้อย 10,000 คือหินก้อนใหญ่นั่นเองใช่ไหมครับ โดยที่เรามีเงินแค่นี้แต่เรา ใช้คานเนี่ยเราสามารถที่จะ มีพละกำลังหรือว่าเรามีอำนาจในการ ถือหินก้อนเนี่ยได้นั่นเองครับโดยเราใช้เงินแค่นี้เองนะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบนะครับในเชิงของรูปภาพหรือว่าคำศัพท์ที่เขาเอามาใช้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหากเรามองในมุมมองของการเงินเนี่ยง่ายๆเลยก็เปรียบเสมือนการกู้ยืมนั่นเองครับก็คือเรามีเงินแค่เป็นเหมือนเดิมเลยครับก็คือเรามีเงินแค่100เนี่ยเรากู้ยืมเงินเนาะเรากู้ยืมเงิน กับสถาบันการเงินเพื่อที่จะได้เงินหมื่นมาใช่ไหมครับแล้วเราค่อยเอาเงินหมื่นเนี่ยไปทำการซื้อขายในปริมาณที่เยอะๆได้โดยตรงกลางเนี่ยหรือว่าสถาบันการเงินตรงกลางตรงเนี้ยก็คือ Broker นั่นเองครับ Broker Broker ในตลาด Forex มีค่อนข้างเยอะครับ เราจะเห็นได้ชัดๆเลยว่าตั้งแต่ตอนเราสมัคร Broker เนี่ยเปิดพอร์ตกับทาง Broker เนี่ย Broker จะถามเลยครับว่าคุณต้องการ leverage เท่าไหร่นะครับ โดย ภาพที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือ เราจะเห็นภาพนี้เนาะคุ้นๆตาก็คือ 1 ต่อ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขอย่างเช่น1ต่อ100 1ต่อ100เนี่ยก็คือรูปแบบนะครับของ leverage ที่ทาง Broker เสนอเรามานั่นเองนะครับ1ต่อ100คืออะไรนะครับ1ต่อ100ก็คือเรามีเงิน1ส่วนนะครับแต่เรา สามารถที่จะยืมเงิน Broker นะครับได้100เท่านั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างสมมุติเรามีเงิน เหรียญเดียว1เหรียญนะครับแต่ Broker เนี่ยเขาให้เรายืม ได้100เท่าก็กลายเป็น100เหรียญนั่นเองครับเราสามารถเอา100เหรียญเนี่ยไปทำการซื้อขาย เปิดหลอต นู่นนี่นั่นได้นะครับ แล้วแต่เราเลยหากเป็นกำไรเนี่ยเราก็ได้กำไรมาถูกไหมครับแต่สมมุติถ้ามันขาดทุนเนี่ย Broker เขาก็จะ ยอมให้เราขาดทุนเท่ากับเงินที่เรามีอยู่เท่านั้นเองก็คือในความหมายในที่เนี่ย เราเอาเงิน100เนี่ย ไปซื้อขายหากขาดทุน ไม่เกินเหรียญนึงเนี่ย Broker เนี่ยเขาจะยุติสัญญาการซื้อขายของเราหรือที่เขาเรียกว่าการล้างพอร์ตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามองภาพที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ อย่างเช่น1ต่อ100เหมือนเดิมเนาะเรามีเงินอยู่100เหรียญ เราจะกู้ยืมเงินโบรก100เท่า100เท่าของ100ก็คือ เท่าไหร่100 1,000 10,000นะครับ 10,000 เหรียญ อย่างนี้ เท่ากับว่าเรามีเงินอยู่จริงๆแค่100เดียวแต่เรายืม Broker เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปเปิดหลอต ซื้อขาย คู่เงิน EU ซื้อขายทองซื้อขายนู่นนี่นั่นเนี่ยด้วยวงเงินเท่านี้ใช่ไหมครับ หลังจากที่เราซื้อขายแล้วเนี่ยหากเป็นกำไรก็กำไรไปครับก็คือกำไรไปเรื่อยๆเลยเราสามารถถอนกำไรได้ และ ถอนทุนที่เรามีได้นะครับก็คือ100แต่ 10,000 เนี่ยถอนไม่ได้นะครับเป็นเงินกู้ยืม แต่ถ้าขาดทุนเนี่ยขาดทุนเกิน ไม่ใช่สิขาดทุนไม่เกิน100นะครับหากเกิน มันขาดทุนจนยอดเนี่ยหมดไป ทาง Broker เขาจะทำการ ปิดสัญญาเรานะครับก็คือเรียกเงินคืนนั่นเองหรือที่เรียกว่าการล้างพอร์ตนั่นเองนะครับนี่ก็คือความหมายของ leverage นะครับ leverage เนี่ยมันมีหลาย ตัวให้เลือกมากเลยครับบาง Broker ก็คือให้มาเป็น1ต่อ1 1ต่อ10 1ต่อ50 1ต่อ 100 1 ต่อ 500 1 ต่อ 1,000 ครับ ประมาณนี้ อาจจะมีย่อยกว่านี้ก็ได้ อาจจะมีตรงนี้ก็ได้ 1 ต่อ 60 1 ต่อ 200 อะไรเงี้ย อาจจะมีก็ได้นะครับ แล้วแต่ Broker เลย ดังนั้นต้องไปดูอีกทีนะครับว่า Broker ที่เราเทรดด้วยเนี่ย แต่ละโบรกเนี่ยเขาให้ leverage เท่าไหร่นะครับ ถามว่ายิ่งมากยิ่งดีไหม ก็แล้วแต่เลยครับ ก็คือ การที่ Broker ให้มากเนี่ย ก็คือดีไหม เราต้องมาดูกันว่าเราจัดการเงินได้ดี เพียงพอหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น Broker ให้เรายืมเยอะเนี่ย แต่เราจัดการการเงินจัดการพอร์ตของเราทำ money management ไม่ดีเนี่ย เท่ากับว่าเรามีเงินอยู่ในมือเยอะ แต่เราไม่รู้ว่าจะจัดการมันยังไง ก็มีโอกาสที่เราจะขาดทุนได้เหมือนกันครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจัดการได้เนาะเขาก็เลยเลือก leverage สูงไว้ก่อน เพื่อที่จะไม่ต้องใช้เงินตัวเองเยอะ ก็คือยืม Broker ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่บางคนมองว่าเอ้ยตัวเองยังจัดการการเงินไม่ได้เลย ก็งั้นก็เลือกน้อยๆละกันเพื่อเป็นการฝึกจิตใจครับ ฝึกจิตใจ บางคนก็บอกว่าเอาไม่เอาเนี้ยไม่เกิน100เนี่ยเอาเลือกประมาณนี้ละกัน เรามีเงินน้อยเราก็เล่นน้อยๆละกัน ก็แล้วแต่นะครับว่าจะคิดยังไงครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงครับว่า leverage ยิ่งมากเนี่ยสำหรับบาง Broker เราต้องไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่ามันได้ leverage เยอะก็จริง แต่ว่าอย่างอื่นดีหรือเปล่า เหมือนบางโบรกให้ leverage เยอะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ในการเซิร์ฟเวอร์ของกราฟช้าอย่างเงี้ยมีการฝากถอนที่ช้าเนี่ยมี regulation ที่ไม่ดีอย่างเงี้ยก็ลองภาพรวมดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่า หรือบางโบรกอาจจะแบบให้ leverage ไม่เยอะแต่ว่าความมั่นคงเขาสูงกว่าเงี้ยหรือว่าภาพรวมเขาดีกว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคำศัพท์ leverage ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามานะครับ ทางช่องทาง Line Official นะครับ @eluforex นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆนะครับมานำเสนออีก ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ